ค่ะ จากหน้าไพ่นะคะนี้ก็จะมีเป็นดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ แล้วก็ลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะอันนี้ครบ 12 ราศีนะคะ เด่นๆจะมีเป็น วัน จันทร์นะคะ High Priestess นะคะ Magician วันพุธนะคะ แล้วก็ The World คือวันเสาร์นะคะ ราศีเด่นๆไม่มีนะ ครบ 12 ราศีแต่ว่าวันเนี่ยจะเด่นวันจันทร์วันพุธวันเสาร์นะคะ จากหน้าไพ่อันนี้นะคะสองดาบนะคะ มีความลังเลนะคะ ตัดสินใจไม่ได้สับสนหรือปิดกั้นบล็อกนะคะ แล้วก็ High Priestess คือมีความ ยังอยู่ในความเรียกว่าไง อยู่ในความคิดถึงความทรงจำของเขานะนอกจากหมอดูแม่ชีใบนี้หมายถึงคนในความลับได้นะคะแล้วมันมาขยายด้วย8ถ้วยด้วยนะคะ8ถ้วยอาจจะเป็นคุณนะคะกับ High Priestess นะคะก็เพราะความลังเลนะคะที่ ตัดสินใจไม่ได้นะคะ เขาไม่ชัดเจนนะคะสองดาบนะคะไม่ได้ เรียกว่ามีความลังเลไม่ชัดเจนนะคะ เพราะว่าเป็นคนในความลับด้วยนะคะ High Priestess ก็คือ เป็นคนในความลับมือที่สาม ภรรยาน้อย หรือ หมายถึงคิดถึงคำนึงอะไรอย่างนี้ได้หมดนะคะนี่ก็คือเขาอาจจะ หรือคุณก็ได้นะคะเดินจากไปแล้วนะคะ8ถ้วยนะคะยังเหลือ2ถ้วยตั้งอยู่นะคือยังมีรักอยู่นะแต่ว่า จากไปทั้งที่ยังรักนะคะ8ถ้วยก็เพราะว่าเขาไม่ชัดเจนนะคะไม่ให้สถานะไม่มีความชัดเจนเป็นคนในความลับนะคะอันนี้เป็น Milky Way นะคะเป็นไพ่พิเศษของสำหรับลูน่าลาแปงนะก็คือ เป็นโชคชะตานะคะ ทางช้างเผือกนะคะพัดให้คุณกับเขาต้องมาเจอกันนะคะ Judgment เป็นเวรกรรมวิบากกรรมร่วมกันนะคะเป็นคู่กรรมได้นะคะก็ เขาไปเจอเวรกรรมชดใช้กรรมก็ได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ทำงานหนักอยู่นะคะ8เหรียญหรือไม่ก็เขาคิดที่จะกลับเข้ามา ทำงานในความสัมพันธ์นะคะ ก็เป็นคนต่างแดนได้นะคะ The World นะคะห่างไกลกันคนละซีกโลกนะคะหรือคุณเป็นโลกทั้งใบของเขานะคะเขารู้สึก ยังคิดถึงนึกถึงคุณอยู่นะคะ The World ก็จะหมายถึงว่า นอกจากโลกทั้งใบหมายถึงว่าคนที่เคยจบกันไปแล้วนะ move on เป็นวงกลมได้นะคือจบไปแล้วก็จะ move แล้วมาเริ่มต้นใหม่นะคะสี่ไม้มีพลังงานของคู่ Twin Flame นะคะ1122มีเกณฑ์ความมั่นคงนะได้ลงหลักปักฐานปลายทางกันนะคะ สุดท้ายนะถึงแม้ว่าที่ผ่านมาคุณเดินจากไปเพราะเขาไม่ให้ความชัดเจนนะแต่ว่าคุณเป็น คู่กันนะคะ เป็นคู่กรรมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่าโชคชะตาเขาพัดมานะคะ แล้วก็ Magician นะเขากำลังคิดวางแผนที่จะกลับเข้ามาขอเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะเพราะว่าอันนี้คือ The World คือ move on เป็นวงกลมนะคะเขารู้ว่าคุณคือโลกทั้งใบของเขานะเติมเต็มความสุขได้นะคะแล้วก็ไปทางคิดไปถึงแต่งงานนะคะซุ้ม ดอกไม้มาเลยนะคะ Magician เป็นพวก จอมวางแผนค่ะฉลาดแกมโกงอะไรพวกนี้ได้นะคะหกไม้นะคะก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าเรื่องการงานหรือว่าเรื่องของหัวใจก็คือสามารถพิชิตใจได้นะคะสี่ถ้วยคุณอาจจะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งไม่สบอารมณ์นะหรือเขาอาจจะ ไม่เอาคนอื่นแล้วนะคะ ก็เลย มีคนยื่นถ้วยให้นะเขาก็ไม่เอานะไม่สนนะสี่ถ้วยคือไม่เอาใครแล้วนะคะ เบื่อเซ็งนะ ก็ถ้วยยังกองตรงหน้าอยู่เลยนะคะยังรู้สึกดีกับคุณอยู่นะหนึ่งถ้วยนี่คือรู้สึกดีชอบรักหรือจะมีข่าวดี หรือจะมีเกณฑ์ที่ได้เริ่มต้นใหม่นะคะ น้ำล้นทะลักเลยนะคะก็หนึ่งถ้วยคือข่าวดีด้วยนะคะ แล้วก็มาขยายหกไม้นะคะหกไม้เป็น ไพ่ของความสำเร็จชัยชนะได้นะคะอาจจะมาเอาชนะ ใจคุณได้นะคะถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าการงานคือจะได้งานโปรเจกต์ที่ต้องการนะคะ ก็จากรวมๆก็เรียกว่าเป็นประมาณนี้ค่ะ